โต๊ะโตจังเด็กหญิงข้างหน้าต่าง เป็นเรื่องราวที่พูดถึงกันมากที่สุดในโลกเรื่องหนึ่ง มีการแปลกว่า10ภาษา และมีการพิมพ์เผยแพร่ออกไปหลายสิบล้านเล่ม ปัจจุบันในร้านหนังสือก็ยังขายอยู่ เรื่องเล่านี้เป็นเรื่องจริงของเด็กหญิงเล็กๆในญี่ปุ่นที่ถูกไล่ออกจากโรงเรียนอนุบาล แต่ด้วยเทคนิคการสอนเด็กประถมของครูทำให้เกิดความรัก ความฉลาด ความงดงามทางจิตใจในตัวของมนุษย์ จึงควรนำมาศึกษาและนำมาใช้ในการเลี้ยงดูลูก และเพื่อคุณครูทั้งหลาย จะได้ใช้สอนเด็กๆ ให้เป็นคนที่มีค่า เป็นคนที่มีประโยชน์ตามหลักฉันทจิต บทที่ 16 รถไฟมา วันนี้ตอนพักกลางวัน มิโยกังบอกว่า วันนี้รถไฟกระบวนใหม่จะมา มิโยจังเป็นลูกสาวคนที่3ของครูใหญ่ และก็เรียนชั้นเดียวกับโตโตจัง รถไฟที่เป็นห้องเรียนมีอยู่แล้ว6ตู้ แต่วันนี้จะมาอีกตู้หนึ่ง และตู้รถไฟที่จะมาใหม่นี้จะใช้เป็นห้องสมุด เด็กทุกคนตื่นเต้นกันใหญ่ มีคนหนึ่งพูดขึ้นด้วยความสงสัยว่า รถไฟจะแล่นมาที่โรงเรียนของเราได้ไงนะ เป็นคำถามที่ดีทีเดียว เด็กๆเงียบไปครู่หนึ่งแล้วก็มีเสียงพูดว่า ทีแรกก็แล่นมาตามรางรถไฟสายโออิมาจิ แล้วก็แยกเข้ามาที่โรงเรียน ตรงทางรถไฟที่ตัดกับถนนตรงโน้นอย่างนั้นมั้งก็เหมือนรถไฟตกรางนะสิใครๆคนหนึ่งก็พูดขึ้น อีกคนก็ตอบว่า คงใส่รถเข็นมามั้ง อีกคนหนึ่งก็ตอบออกความเห็นบ้าง จริงด้วยสิ ความคิดของทุกคนจะสะดุดลงเพียงแค่นั้น เพราะไม่น่าจะมีรถเข็น หรือแม้แต่รถบรรทุกขนาดใหญ่พอที่จะใส่รถไฟทั้งตู้ได้ นี่แน่นี่แน่โตโตจังพูด หลังจากที่คิดอยู่ครู่หนึ่ง เขาคงทำทางรถไฟมาจนถึงโรงเรียนละมั้ง มีคนถามขึ้นว่า แล้วมันมาจากไหนล่ะ ก็มาจากที่ที่รถไฟจอดอยู่ไงล่ะ โตโตจังก็ตอบว่าเขาคิดว่าคงไม่ใช่วิธีที่ดีนัก เพราะเธอยังไม่รู้ว่าขณะนี้รถไฟจอดอยู่ที่ไหน และอีกอย่างหนึ่งคงเป็นไปไม่ได้หรอกที่ต้องพังบ้านคน หรืออะไรก็ตามที่กีดขวางทาง เพื่อทำทางรถไฟมายังโรงเรียน เด็กๆออกความเห็นคิดไปต่างๆนานาแล้วสรุปว่า วันนี้เราอย่ากลับบ้านกันเลย อยู่ดูรถไฟกันดีกว่า มิโยจังเป็นตัวแทนของเด็กทุกคน ไปขออนุญาตคุณครูใหญ่ซึ่งเป็นพ่อของเธอ ให้ทุกคนอยู่ที่โรงเรียนจนถึงกลางคืน แล้วก็กลับมาบอกว่า รถไฟนะคะจะมาถึงตอนดึก ตอนที่รถไฟขบวนสุดท้ายเลิกแล้ว คนที่อยากดูรถไฟต้องกลับไปขออนุญาตผู้ปกครองก่อน แล้วกินอาหารเย็น และเอาชุดนอนกับผ้าห่มมาค้างที่โรงเรียนได้ วิเศษเลยวิเศษเลยเด็กๆตื่นเต้นกันใหญ่ ชุดนอนเหรอผ้าห่มเหรอ บ่ายวันนั้นเด็กๆเรียนหนังสืออย่างไม่ตั้งใจนักทุกคนใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว พอโรงเรียนเลิก เด็กในชั้นของโตโตจังก็รีบกลับบ้านด้วยความหวังว่าจะโชคดีได้กลับมาพร้อมชุดนอนและผ้าห่ม เมื่อกลับไปถึงบ้านโตโตจังก็ไปบอกแม่ แม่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 วันนี้รถไฟจะมาไม่รู้มาจะมายังไง ชุดนอนกับผ้าห่มค่ะชุดแม่ครับ แม่แม่ ไปได้ใช่ไหมคะ ก็คงไม่มีแม่คนไหนเข้าใจความหมายของประโยคนี้ แม่ของโตโตจังก็เช่นกัน แต่สังเกตท่าทางจริงจังของลูกสาวก็พอจะเดาได้ว่า จะต้องมีเรื่องสำคัญเกิดขึ้นแน่ๆ แม่ถามโตโตจังอีกหลายประโยคจนเข้าใจถ่องแท้ว่าอะไรเป็นอะไร และคิดว่า โตโตจังคงไม่มีโอกาสได้เห็นเหตุการณ์เช่นนั้นบ่อยนัก จึงอยากให้ไปดูไว้ แม่เองก็อยากไปดูกับลูกด้วย แม่ได้เตรียมชุดนอนและผ้าห่มให้โตโตจังและพาไปส่งที่โรงเรียน หลังจากรับประทานอาหารเย็นเสร็จแล้ว คนที่มาที่โรงเรียนมีประมาณ10 คน รวมทั้งเด็กชั้นโตบังเอิญรู้ข่าวนี้ด้วย มีแม่มาอีก2มาส่งลูกและทำท่าว่าอยากจะอยู่ด้วยแต่ก็เปลี่ยนใจ ฝากลูกกับครูใหญ่แล้วก็กลับไป ถ้ารถมา ครูจะไปปลุกนะจ๊ะครูใหญ่บอกเด็กๆเด็กทุกคนเตรียมตัวนอนในห้องประชุม คนที่ห่วงว่าจะนอนไม่หลับเพราะมัวแต่คิดว่ารถไฟจะมายังไง ก็เริ่มรู้สึกอ่อนเพลีย เพราะตื่นเต้นมาทั้งวัน รีบบอกกับคุณครูใหญ่ว่า คุณครูต้องปลุกจริงๆนะคะ แล้วทุกคนก็ง่วงหลับไป มาแล้วมาแล้วมาแล้วโตโตจังสะดุ้งตื่นเมื่อได้ยินเสียงเจี๊ยวจ้าวของเด็กคนอื่นๆ แล้วเธอก็วิ่งผ่านสนามไปหน้าประตูโรงเรียนเห็นรถไฟปรากฏอยู่ในหมอกยามเช้า มันเหมือนกับในฝันเลยเพราะรถไฟเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ๆ ใกล้ขึ้นเรื่อยๆเข้าใกล้ขึ้นไปเรื่อยๆโดยไม่มีเสียงฉึกฉัก บนถนนธรรมดาที่ไม่มีรางรถไฟ รถตู้นี้มาจากอู่ โออิมาจิ โดยมีรถแทรกเตอร์ลากมา เด็กๆรู้สึกตื่นเต้นที่ได้เห็นรถแทรกเตอร์ซึ่งมีขนาดใหญ่มากเพราะไม่เคยเห็นมาก่อน รถแทรกเตอร์คันใหญ่ค่อยๆลากรถไฟมาบนถนนในยามเช้าที่ไม่มีผู้คน ความยุ่งยากวุ่นวายโกลาหลเริ่มขึ้นเมื่อจะยกรถตู้รถไฟลงจากรถพ่วง ซึ่งแทรกเตอร์ลากมาเพื่อนำไปเข้าที่ งานนี้ไม่ง่ายเลยเพราะสมัยนั้นยังไม่มีปั้นจั่นขนาดใหญ่ พวกคนงานที่ทำหน้าที่เคลื่อนย้ายตู้รถไฟ ต้องใช้ขอนไม้ท่อนกลมขนาดใหญ่ วางเรียงข้างใต้ตู้รถไฟ ค่อยๆ เลื่อนตู้รถไฟลงมาจากรถพ่วง แล้วเข็นไปบนขอนไม้เหล่านั้น จนถึงตำแหน่งที่จะวางตู้รถไฟนั้น คุณครูใหญ่อธิบายให้นักเรียนฟังว่าดูให้ดีนะ ขอนไม้วงนั้นทำให้ของใหญ่ๆอย่างตู้รถไฟเคลื่อนที่ไปได้ ก็ด้วยหลักการเข็นไปบนขอนไม้กลมที่กลิ้งได้ เด็กๆจ้องดูการทำงานนั้นอย่างตั้งอกตั้งใจ พวกคนงานทำงานไปพลางร้องให้จังหวะหุยเล่หุยเอ้าหุยเล่หุยไปพลาง แล้วแสงอาทิตย์ยามเช้าก็ปรากฏขึ้นตามจังหวะนั้นด้วย ตู้รถไฟซึ่งเคยบรรทุก คนโดยสารมากมาย และทำงานรับใช้ผู้คนมาตลอด ถูกถอดล้อออกเช่นเดียวกับอีก6ตู้ที่อยู่ในโรงเรียนแห่งนั้น ต่อไปนี้มันไม่ต้องแล่นอีก หากจะอยู่เฉยๆและบรรทุก เสียงหัวเราะรื่นเริงของเด็กๆเท่านั้น เด็กๆยืนรับแสงอาทิตย์ยามเช้าในชุดนอน ทุกคนรู้สึกดีใจที่ได้อยู่ที่นั้นในขณะนั้น ความดีอกดีใจทำให้เด็กๆเข้าไปกอดคอกอดเอวคุณครูใหญ่ บางคนก็ไปเกาะแขน แล้วก็ห้อยโหนไปมา คุณครูใหญ่ยืนโซเซพลางหัวเราะ เด็กๆเห็นครูใหญ่หัวเราะก็รู้สึกดีใจและหัวเราะบ้าง ทุกคนต่างหัวเราะกันใหญ่ ไม่มีใครลืมเสียงหัวเราะในวันนั้นได้เลยไม่ว่าเวลาจะผ่านไปอีกนานเท่าใด ครับเรื่อง ตู้รถไฟเนี่ยเห็นไหมครับว่า วิธีการเรียนการสอน ครับ มันต้องใช้วิธีแบบนี้ได้เห็นของจริง แล้วครูก็ต้อง ตัดสินใจให้เด็กได้มีโอกาสได้เห็นนะครับ การขนรถไฟมาเพราะว่าเด็กเนี่ย ได้ พูดคุยกันแล้วถกเถียงกันแล้วว่ารถไฟจะมาแล้วทุกคนก็ไม่ทราบจริงๆว่า แล้วรถไฟซึ่งมันหนัก ซึ่งมันเคยวิ่งอยู่ในรางมันจะมาอย่างไงทุกคนก็พยายาม ออกความเห็น ถ้าจะพูดถึงในหลักการศึกษา อันนี้ก็จะเรียกว่าการสัมมนาหรือการสมินา คือทุกคนได้แลกเปลี่ยนความคิด พุ่งไปที่ ความไม่รู้อันหนึ่ง นะครับ ที่ต้อง ต้องรู้ในวันใดวันหนึ่งนะครับหลังจากระดมความคิดแล้วก็จะต้องมี คนที่เก่งมาให้คำตอบ ถ้าไม่มีคนที่เก่งก็ต้องใช้หนังสือที่เก่งเช่น Encyclopedia หรือสารานุกรม มาเฉลยปัญหานะครับหรือบางทีก็อาจจะเป็นศัพท์ แล้วก็ใช้ dictionary หรือ พจนานุกรมนะมาขยายคำนั้นเพื่อจะเจาะไปหา สิ่งที่เป็นความรู้ความเข้าใจตัวอื่นๆอันนี้ก็เป็นวิธีการสอนทีนี้ถ้า การสอนแบบนี้จะได้ผลถ้านักเรียนมีประมาณไม่เกิน15คนนะครับเด็กจะ นั่งรอบๆแล้วก็ พยายามคุยกันด้วย ปัญหาใดปัญหาหนึ่งที่ทุกคนเพ่งที่จะแก้ปัญหานะครับ วันนี้เด็กได้มาคุยกันเรื่องการ ที่จะเอารถไฟมาได้ยังไงนะครับในที่สุดก็ไปขอครูใหญ่นะครับและสิ่งที่วิเศษก็คือ คุณครูโคบายาชิเนี่ยเป็นคนที่มีหัวทันสมัยมาก ก็ยอมนะครับที่จะอนุญาตให้เด็กมาโดยภายใต้เงื่อนไขว่า ต้องกลับบ้านไปขอผู้ปกครองพูดกันให้รู้เรื่องแล้วก็เอากินข้าวให้เสร็จ เอาผ้าห่มมาแล้วก็เอาชุดนอนมานอนข้างเรียนครูก็จะจัด ห้องให้นอนนะครับแล้วก็จะมาปลุก อันนี้ถือว่าเป็น เปิดห้องเรียนพิเศษนะครับพิเศษจริงๆเพราะว่า เด็กๆในชีวิตเนี่ยจะไม่มีโอกาสเห็นการเคลื่อนย้ายของหนักๆอย่างเช่นรถไฟ มาบนขอนไม้หรือ ใช้รถแทรกเตอร์ลากมาแล้วก็มีรถบรรทุกมาบนถนนแล้วจะต้องเป็นเวลาซึ่งไม่มีคนใช้ถนนเวลาที่ รางรถไฟ ที่จะต้องเป็นอีกจังหวะหนึ่งเนี่ย ไม่มีรถแล่นแล้วผู้คนเงียบสงบเป็นเวลาที่ปลอด ในการเลือกเวลาการใช้เทคโนโลยีในการขนย้ายลำเลียง ของหนัก จุดไหนที่จะต้องใช้แรงคนจุดไหนจะใช้ขอนไม้กลมๆเลื่อนนะครับก็เหมือนกับ เลื่อนหินใหญ่ๆเพื่อไปสร้างพีระมิดนะครับ ก็ใช้พวกขอนไม้เนี่ยกลิ้งเพื่อลำเลียงหินหนักหลายๆตันไปก็ รถไฟอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเพื่อจะมาถอดบางส่วน แล้วก็มาทำเป็นห้องสมุดซึ่งน่าจะเป็นห้องสมุดที่น่ารักมากๆเลยเข้าไปแล้วก็ มีตู้หนังสือหน้าต่างบางอันอาจจะต้อง ปิดแล้วก็เป็นที่ไว้หนังสือแต่ช่อง ที่เปิดก็ยังรับวิวรับแสงนะครับเหมือนไปนั่งอ่าน ในตู้รถไฟ คือได้ทั้งสอง ทักษะก็คือว่าเหมือนไปเที่ยวแต่จินตนาการที่ไปเที่ยวนั้นอยู่ในหนังสือ ครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคอันหนึ่ง ที่ลบ ภาพที่เป็นเหมือนขังอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแล้วก็จะต้องทดสอบอ่านหนังสือเพื่อจะไปสอบ อันนี้เด็กจะรู้ถ่องแท้เลยว่า การเคลื่อนย้ายของหนัก ทางวิศวกรรมเนี่ยทำยังไง หรือถ้าโรงเรียนบางเรียนกำลังจะสร้าง อาคารมีการ ขุดเจาะเข็ม มีการสร้างโครงสร้างขึ้นไปแต่ละ ระยะระยะเนี่ยถ้าเปิดห้องเรียนนะครับให้วิศวกร หรือคนที่อธิบายให้เด็กฟังเนี่ยเขาก็อธิบายให้เด็ก เด็กก็จะมีความมั่นใจและเข้าใจว่า อาคารทั้งหลายมันสร้างไม่ยากหรอก นะครับ เราเคยเห็นมาแล้วแล้วก็ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เป็นขั้นตอนสามารถอธิบายได้จบพอโตขึ้น เขาเป็นเจ้าของบริษัทจะต้องสร้างโรงงานสร้างอะไรก็ไม่ยากเพราะว่าเขาเห็น ขั้นตอนพวกนี้และเข้าใจเพราะฉะนั้นการ ที่จะจ้างคนมาทำจุดต่างๆนะฮะก็จะเข้าใจ ถ้าเป็นเด็กนักเรียน ในสหรัฐหรือในนิวซีแลนด์ในอังกฤษก็ดีนะครับ สิ่งที่เขาต้องทำให้ได้ก็คือว่า ทำให้เด็กทุกคนเห็นความง่ายของการก่อสร้างหรือในการทำพวกฟิสิกส์ ใช่ฮะการก่อสร้างนี่เป็นงานระบบฟิสิกส์นะครับ เด็กทุกคนต้องผ่านกระบวนการก่อสร้าง จะต้องสร้างอะไรได้ เลื่อยไม้ ตอกตะปู เชื่อมเหล็ก นะครับเอาเหล็กมาทำเป็น truss เป็นโครงสร้างแล้วรู้ว่าวิธีทำยังไงถึงจะกันแผ่นดินไหวได้ วิธีทำยังไงถึงจะถอดประกอบ วิธีทำไงถึงจะแข็งแรงวิธียังไงถึงจะถูกสตางค์วิธีทำไงถึง ไม่ติดหัวจะใช้งานได้ตรงนี้จะนอนตรงนี้จะนั่ง ตรงนี้จะล้างมือตรงนี้เป็นห้องส้วม โตขึ้นเด็กพวกนี้จะพัฒนาเป็นหนุ่มสาวซึ่งมีพลังที่จะไม่ต้องพึ่งใคร ถ้าเขายังไม่มีสตางค์เขาก็สร้างบ้านกันเอง นะครับสองคนผัวเมียสร้างบ้านหลังเล็กๆแล้วถ้าจะมีลูกก็ค่อยไปซื้อไม้มาต่อเติมห้องของลูกก็เป็นสิ่งที่น่ารักมาก นี่แหละครับ ภาคที่ลินคอล์นกับจอร์จวอชิงตันเนี่ยเลิกทาสเนี่ย ทาสนั่นคืออะไรทาสคือเราใช้คนอื่นทำแต่ถ้าเลิกทาสคือเราเลิก เราไม่ใช่คนอื่นเราจะใช้ตัวเราเองกับเทคโนโลยีกับปัญญานะครับ ไม่ว่าเราจะล้างจานเองปรุงอาหารเองนี่คือ วิธีเลิกทาส เราจะซักผ้าเองนี่เราเลิกทาสเราไม่ต้องการใช้ทาสเราจะทำของเราเอง เราจะเก็บขยะเราจะทิ้งขยะเราจะ บีบขยะให้เล็กนิดเดียวแล้วเราจะไปทิ้งของเราเอง ถ้าเราจัดการได้อย่างนี้นะครับทุกอย่างในโลกนี้ มันก็จะง่ายขึ้น ทุกอย่างคิดเป็นหนึ่งเดียวทุกอย่างคิดว่าฉันทำได้ในมือสองข้าง ถ้าฉันทำไม่ได้ฉันจะใช้ปัญญาฉันทำต่อ จะต้องใช้คนอีก10คนฉันจะใช้โทรศัพท์ แล้วก็ เขาเรียกว่า เอาซอร์สคือจ้างเข้ามาทำเช่น การเทคอนกรีตจำนวนมากหรือการมุงหลังคาหรือการทำอะไรแต่ถ้าเป็นงานละน้อย เรา 2-3 คนจะทำกันก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การตัดสินใจของครู โคบายาชิ ตอนนักเรียนนี่มีผลมากๆเห็นไหมครับความประทับใจ เช้าขึ้นมา แสงแดดส่องมาที่คุณครู เด็กก็ยังใส่ชุดนอนอยู่ ครูก็เห็นผลสำเร็จ นักเรียนก็ดีใจที่ได้ ตื่นมาได้พบครูใหญ่ที่รักได้ไปกอดครูกอดคอ บางคนก็กอดเอวบางคนก็มาโหนแขนคุณครูก็หัวเราะเอียงไปเอียงมา แล้วทุกคนก็จะจำเสียงหัวเราะนี้ไปจนวันตาย ถามว่านี่คือการประทับใจนี่คือระบบฉันทจิตคือฉันทจิตคือจิตที่มีความพอใจอย่างยิ่งนะครับแล้วประทับในใจไม่รู้ลืมจนวันตาย อันนี้คือการศึกษาแบบยั่งยืน sustainable education นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับว่าระบบนี้ ปลูกการศึกษาขึ้นมากกว่าการทดสอบมากกว่าปริญญามากกว่าอะไรเพราะว่า เขาได้ใช้การศึกษานี้ไปตลอดชีวิตและมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลาด้วยตัวเอง ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องให้คะแนนไม่ต้องให้ปริญญา แต่เขาจะบอกตัวเขาเองว่า ฉันเป็นมนุษย์ ที่มีมือ ที่มีพลังอำนาจในการสร้างอะไรก็ได้
でんでんむしむしかたつむり、お前の頭はどこにある。角出せやり出せ頭出せ。でんでんむしむしかたつむり、お前の目玉はどこにある。角出せやり出せ目玉出せ。